สวัสดีค่ะ พี่กุ้งค่ะ หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและใบอนุญาตสำหรับวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม การทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนและใบอนุญาตไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโบนะคะ เจ้าหน้าที่งานบริการสมาชิกและงานจัดทำใบอนุญาตค่ะสำหรับบริเวณทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ให้บริการสมาชิก เมื่อก่อนเราจะมีเจ้าหน้าที่นั่งประจำเต็มเกือบทุกเคาน์เตอร์เลยค่ะ ส่วนบริเวณทางด้านนี้จะเป็นจุดนั่งรอรับบริการสำหรับสมาชิกที่มาติดต่อรับบริการนะคะ เมื่อก่อนมีสมาชิกมาติดต่อเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีจำนวนสมาชิกลดน้อยลง วันหนึ่งค่ะ มีสมาชิกมาติดต่อไม่ถึง 10 ท่านค่ะ ก็เนื่องมาจากสภาวิศวกรได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการมาเป็นระบบออนไลน์ สมาชิกสามารถทำรายการที่ไหนก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องจัดส่งเอกสารหรือเดินทางมาที่สำนักงานค่ะ แอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าเห็นจำนวนคนมาติดต่อน้อยๆ แบบนี้นะคะ แต่สมาชิกของเราเพิ่มขึ้นจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ค่ะสำหรับสมาชิกที่ยังมาติดต่อที่สำนักงาน อาจไม่ทราบว่าสภาวิศวกรได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้บริการไปเป็นระบบออนไลน์นะคะ วันนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะว่า สมาชิกทุกท่านสามารถรับบริการผ่านระบบ service.coe.or.th ได้โดยที่ไม่ต้องจัดส่งเอกสารหรือเดินทางมาที่สำนักงานค่ะ สะดวกรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย และที่สำคัญค่ะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ปลอดภัยทุกท่านแน่นอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าการทำงานของน้องเจ้าหน้าที่ในปัจจุบันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโมนะคะ จะมีหน้าที่บริการสมาชิก และจัดทำใบอนุญาตบริเวณหน้าเคาน์เตอร์นะคะ เจ้าหน้าที่จะไม่ค่อยได้มีเวลาพักที่เป็นเวลาค่ะ เนื่องจากสมาชิกเข้ามาติดต่อเป็นจำนวนมาก ยิ่งช่วงเวลา 11 โมงเที่ยง หรือก่อนปิดเคาน์เตอร์ จะเป็นช่วงเวลาที่พีคมากๆค่ะ ก่อนที่จะมีระบบออนไลน์ สมาชิกจะต้องจัดเตรียมเอกสาร และเดินทางมาที่สภาวิศวกร จะเจอปัญหารถติดรอคิวนาน เอกสารไม่ครบทำรายการไม่ได้ ก็ต้องจัดส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ใหม่อีกครั้ง บางท่านก็ต้องเสียเวลาเดินทางกลับเข้ามาใหม่ อย่างการขอหนังสือรับรองใช้ระยะเวลากว่าจะถึงมือสมาชิก 15 วันทำการเลยค่ะ แต่ปัจจุบันพอมีระบบออนไลน์ สมาชิกสามารถอัปโหลดเอกสารเข้ามาในระบบ และเจ้าหน้าที่สามารถดึงข้อมูลไปทำได้เลยค่ะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
รวดเร็วมากๆเลยค่ะ โมรู้สึก happy ค่ะ
สวัสดีครับบิ๊กครับสำหรับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ทะเบียนนะครับเมื่อก่อนทุกโต๊ะจะต้องมีเครื่องสแกนเอกสาร และเครื่องพิมพ์บัตรเพื่อจัดทำใบอนุญาตนะครับซึ่งเราใช้เจ้าหน้าที่ในการจัดทำใบอนุญาตเยอะมาก ซึ่งเมื่อก่อนจะมีขั้นตอนการทำงานเยอะมากทั้งการสแกนเอกสาร ปรับแต่งรูปและลายเซ็นเปลี่ยนแปลงที่อยู่ในการจัดส่ง ยิ่งช่วงอนุมัติออกใบอนุญาตใหม่จะมีจำนวนใบอนุญาตที่ต้องจัดทำเยอะมาก 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะมีเจ้าหน้าที่นั่งทำใบอนุญาตเต็มบริเวณจำนวนนี้เลยนะครับ นอกจากนี้การพิมพ์บัตรแต่ละครั้งจะมีบัตรเสียและปัญหาค่อนข้างเยอะ เช่น บัตรโค้งงอไม่ได้คุณภาพนะครับ ซึ่งกว่าจะได้บัตรแต่ละใบใช้เวลาค่อนข้างนานเลยครับ แต่ปัญหาที่สำคัญเมื่อสมาชิกใช้งานไปสักระยะหนึ่งใบอนุญาตก็จะเริ่มซีดจางมองข้อมูลไม่เห็น แต่ในปัจจุบันเราเปลี่ยนไปแล้วครับ แม้การจัดทำใบอนุญาตจะเพิ่มมากขึ้น แต่เราใช้เจ้าหน้าที่ในการจัดทำใบอนุญาตน้อยลง และที่สำคัญมีเพียงโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวเราก็สามารถทำงานได้ครับ เราได้ว่าจ้างนิติบุคคลเป็นผู้จัดพิมพ์ใบอนุญาต เราสามารถดึงข้อมูลการจัดทำใบอนุญาตส่งไปยังโรงพิมพ์เพื่อจัดพิมพ์ใบอนุญาตได้เลยครับ ใบอนุญาตในปัจจุบันจะมีความสวยงามและคุณภาพดียิ่งกว่าเดิมครับ อีกอย่างนะครับ เราจัดส่งใบอนุญาตให้กับสมาชิกโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมายังสภาวิศวกรเพื่อรับใบอนุญาตนะครับ สะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับ และพวกเราจะพยายามพัฒนาเพื่อให้สมาชิกได้รับบริการที่ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ต่อไปนะคะมาดูงานสอบและอบรมความพร้อมกันบ้างค่ะ ตามมาชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แตงโมนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จัดสอบภาคีและอบรมความพร้อมค่ะ เมื่อก่อนนะคะจะเป็นการจัดสอบแบบ onsite สนามสอบเนี่ยก็จะอยู่ที่สภาวิศวกรแห่งนี้ แล้วก็จะมีนอกสถานที่บ้าง เมื่อก่อนห้องนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยโต๊ะและเก้าอี้ จะมีผู้โชคดีที่ได้เข้าสอบแค่วันละ 80 คนเท่านั้นนะคะ ทำให้มีคนรอสมัครสอบเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ในการสอบแบบเก่าน้องๆ จะต้องเดินทางมาที่สภาวิศวกรฝ่ารถติดกันตั้งแต่เช้าเพื่อมาลงทะเบียน และน้องๆ บางคนต้องเดินทางมาจากต่างจังหวัด ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงกันเลยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ สภาวิศวกรได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบออนไลน์ สามารถรองรับได้วันละ 200 คน มีรอบสอบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการ วิธีการสมัครสอบก็ง่ายนะคะ จ่ายเงินปุ๊บเลือกรอบปั๊บรอสอบได้เลยค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถสอบได้ ไม่ต้องเดินทางมาที่สภาวิศวกร ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายและเวลานะคะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักพี่ๆคุมสอบตามพี่มานะคะ พี่เอนะคะ จะดูแลการทดสอบความรู้ ใครที่สอบแล้วติดปัญหาอะไรสามารถโทรมาปรึกษาพี่เอได้นะคะ นี่พี่บูมค่ะ พี่บูมดูแลในเรื่องของการจัดสอบภาคีและอบรมความพร้อม เดี๋ยวให้พี่บูมเล่าให้ฟังว่าการทำงานเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไรบ้าง
เมื่อก่อนนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องมาก่อนเวลาล่วงหน้าเพื่อเปิดเครื่องแล้วก็แจกกระดาษทดตามที่นั่งต่างๆ ระหว่างที่ทำการสอบเจ้าหน้าที่ก็จะคอยตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับเมื่อสอบเสร็จทุกท่านแล้วนะครับถึงจะนำคะแนนเข้าสู่ระบบได้ ซึ่งสมาชิกสามารถตรวจสอบผลอย่างเป็นทางการได้ที่หน้าเว็บไซต์สภาในวันถัดไป การเปลี่ยนแปลงเป็นแบบออนไลน์ทำให้งานสบายขึ้นมากครับแค่ส่งลิงก์ซูมเข้าสู่ระบบการยืนยันตัวตนสามารถทำได้ผ่านหน้ากล้อง โดยการแสดงตัวพร้อมกับบัตรประชาชนการคุมสอบทำผ่านหน้าจอได้เลย การสอบถามเรื่องปัญหาต่างๆเราสามารถคุยกันผ่านซูมหรือว่าทางโทรศัพท์ได้เลยครับ ช่วยลดความเสี่ยงจากโควิด -19 สมาชิกอุ่นใจ ผมก็อุ่นใจ ปลอดภัยแน่นอนครับ
เดี๋ยวให้พี่นิดเล่าให้ฟังนะคะว่าในงานอบรมความพร้อมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง
การทดสอบความพร้อมเมื่อก่อนจัดที่โรงแรมนะคะ ซึ่งเราจะเสียเวลาทั้งวันในการเตรียมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อสอบหรือกระดาษคำตอบ ต้องใช้เจ้าหน้าที่จำนวนมากเพื่อดูแลสมาชิกกว่า 200 คน ต้องรีบกลับมาตรวจผลสอบจนมืดค่ำเพื่อให้สมาชิกได้ทราบผลอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเราจะต้องเตรียมงานสอบซ่อมในวันรุ่งขึ้นอีก กว่าจะได้กลับบ้านก็เหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ พอเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบออนไลน์ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น หลังจากสมาชิกเลือกรอบสอบแล้วก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอได้เลยนะคะ พอวันที่เราสอบก็แค่ล็อกอินเข้าระบบเพื่อทำการสอบได้เลยค่ะ การทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องเดินทางออกไปข้างนอก แค่นั่งคุมสอบอยู่หน้าจอ สามารถให้คำแนะนำสมาชิกที่ติดต่อเข้ามาได้มากขึ้น ท่านใดที่ติดปัญหาในเรื่องของงานสอบภาคี หรืองานอบรมความพร้อม สามารถติดต่อที่เบอร์ฮอตไลน์ในส่วนของงานจัดอบรม แล้วก็งานสอบภาคี ย้ำนะคะ โทรมาล่วงหน้าก่อน 1 วันนะคะ
เราได้ดูงานจัดสอบและจัดอบรมไปแล้วนะคะ มาดูงานเลื่อนระดับกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะบิวนะคะ เจ้าหน้าที่ยื่นเลื่อนระดับและใบอนุญาตค่ะ วันนี้นะคะบิวจะพาชมการยื่นเลื่อนระดับและการสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรามาย้อนอดีตกันก่อน สมาชิกคงจำได้ใช่ไหมคะว่าต้องเตรียมเอกสารเป็นรูปเล่มจำนวนเยอะมาก เจ้าหน้าที่นะคะ ต้องนำรถเข็นไปนำเอกสารของสมาชิกขึ้นมา หรือบางท่านยื่นผ่านไปรษณีย์เข้ามา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารแล้วเอกสารไม่ครบถ้วน ก็ต้องนำเอกสารทั้งหมดกลับไปแก้ไข ก็ทำให้สมาชิกเสียเวลาในการเดินทางค่ะ สมาชิกบางท่านที่เอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะนำเอกสารทั้งหมดส่งให้กรรมการตรวจผลงาน ระหว่างนี้เจ้าหน้าที่ก็รอผลการตรวจเอกสารจากกรรมการ เมื่อได้มาแล้วก็จะมาลงผลให้ไปดูห้องเก็บเอกสารของเรากันค่ะ
ด้านหลังผมนี้ก็คือแฟ้มผลงานเลื่อนระดับที่สมาชิกส่งมาครับ เจ้าหน้าที่ก็จะนำเอกสารเหล่านี้จัดเตรียมให้กรรมการสอบสัมภาษณ์ ถ้าเกิดการสอบสัมภาษณ์ยังคงเหมือนเดิม พื้นที่นี้คงจะไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ ถ้ายังสอบสัมภาษณ์แบบเดิม เอกสารก็จะเยอะแบบนี้ แต่ปัจจุบันเอกสารพวกนี้ เป็นอดีตไปแล้วครับ
เห็นไหมคะ ห้องเก็บเอกสารในอดีตของเรานี่คือส่วนน้อยค่ะ เพราะว่ายังมีเอกสารอีกจำนวนที่เยอะมากที่เก็บไว้ที่บริษัทเอกชนค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าปัจจุบันนะคะเราเก็บเอกสารในรูปแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากที่สภาวิศวกรเปลี่ยนวิธีการยื่นเอกสารเลื่อนระดับ และการสอบสัมภาษณ์เป็นรูปแบบออนไลน์มาระยะเวลา 2 ปี จะเห็นได้ว่าตอนนี้ชั้นวางเอกสารว่างค่ะ เนื่องจากปัจจุบันสภาวิศวกรจัดเก็บข้อมูลเป็นรูปแบบไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และหากสมาชิกท่านไหนต้องการยื่นเลื่อนระดับสภาวิศวกรยินดีให้บริการค่ะ
เห็นไหมคะว่าชั้นวางเอกสารไม่มีเอกสารที่ต้องเก็บแล้วค่ะ ซึ่งเดิมเราจะส่ง Messenger ส่งเอกสารเป็นกล่องจำนวนเยอะมากไปให้กรรมการตรวจผลงานค่ะ แต่ปัจจุบันไม่ละค่ะ เราใช้วิธีการส่งเอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้การบริหารจัดการทำงานของเราดีขึ้นค่ะ และในส่วนของการสอบสัมภาษณ์เดิมเราจะมีข้อจำกัดในส่วนของสถานที่ทำให้เราจัดสอบได้น้อย แต่ปัจจุบันการสอบสัมภาษณ์เป็นระบบออนไลน์ทำให้ใน 1 วันค่ะ เราสามารถจัดสอบสัมภาษณ์ได้วันละ 5-10 ห้อง และยิ่งดีไปกว่านั้นสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสอบสัมภาษณ์ออนไลน์ได้ค่ะ
สำหรับงานของฝ่ายทะเบียนและใบอนุญาต ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน เป็นรูปแบบออนไลน์ทั้งหมด โดยอาศัยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งพัฒนาระบบขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับการทำงานในยุค disruption ค่ะ เพื่อให้สมาชิกสามารถทำรายการได้สะดวกสบาย ลดค่าใช้จ่าย สามารถทำรายการได้ 24 ชั่วโมง ซึ่งจากการปรับเปลี่ยน เราได้รับเสียงตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดีเลยค่ะ แม้ในช่วงโควิด ล็อกดาวน์หรือ work from home แต่จำนวนสมาชิกเราเพิ่มขึ้นค่ะ และในอนาคตอันใกล้นี้เราจะพัฒนาระบบให้ทำรายการผ่านมือถือได้ อดใจรออีกนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย